เบเกอรี่ของเราทำเองเพื่อสุขภาพ ทานกับชากาแฟอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนก็ง่าย ไส้โยเกิร์ตทำเอง แล้วก็เอามาประกบกัน จัดเรียงอยู่ในหม้อทอดเลยนะคะ จะเป็นเตาอบหรือจะเอาไปจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ ขนมปังโยเกิร์ต ไส้โยเกิร์ตนะคะ เคลือบเม็ดอัลมอนด์ทำง่ายๆเลยค่ะ วัตถุดิบน้อยอย่าง ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะใช้ขนมปังแผ่นแบบนี้ 2 แผ่น ขนมปังโฮลวีต ขนมปังสีขาว ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วแบ่งขนมปังให้เป็น 4 ส่วนแบบนี้ หั่นเป็นเลขบวกเลยนะคะ แล้วใช้โยเกิร์ตรสอะไรก็ได้ค่ะ ใส่เป็นไส้นะคะ หยิบออกมาเป็นคู่แบบนี้ แล้วเอาโยเกิร์ตใส่ลงไปเลย เป็นไส้นะคะ เมนูสุขภาพ ทานอร่อยทำง่าย แล้วก็เอามาประกบกัน ทำเป็นไส้จนครบทุกอันแล้วนะคะ เพื่อนๆอยากทานเท่าไหร่ก็ทำได้มากเท่าที่ต้องการเลยนะคะ ทีนี้เราก็ตอกไข่ไก่แบบนี้นะคะ เจ๊ปานทำแค่ 4 ชิ้น 1 ฟองก็น่าจะเหลือค่ะ ตีให้ทุกอย่างเข้ากันเลย แล้วเทอัลมอนด์แผ่นสไลด์อบแห้งแบบนี้ลงไปในจานเลยนะคะ แผ่ให้กระจาย นำขนมปังมาคลุกไข่แบบนี้ เอาให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลย ได้แบบนี้แล้ว เอาไปคลุกอัลมอนด์เลยค่ะ ให้อัลมอนด์เนี่ยติดไข่เลยนะคะ เอาให้เยอะๆเลยค่ะ ทำทานเอง จัดเรียงอยู่ในหม้อทอดเลยนะคะ จะเป็นเตาอบหรือจะเอาไปจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาอบในหม้อทอดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ความร้อนอยู่ที่ 120 องศา สวยงามนะคะเพื่อนๆ น่าทานสุดๆไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ขนมปังโยเกิร์ตเคลือบอัลมอนด์ อบ ทำง่ายๆ หน้าตาดี น่ากินมากๆ ทำกินเองนะคะ เครื่องแน่นๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะบีบข้างในให้ดูนะคะ ไส้โยเกิร์ต น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมอร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายๆ เบเกอรี่ของเราทำเองเพื่อสุขภาพ ทานกับชากาแฟอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนก็ง่าย ไส้โยเกิร์ตทำเอง ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ